นี่แอนพาสองแสบมาแล่นที่สนามโดดร่มนะพี่ๆ มาตอนแลงๆ แบบนี้บรรยากาศดีมากๆ เลยนะ แล่นได้น้อยเดียวก็ขอกินขนมแน่จ้า บักหล่าขอแน่ ขอหวัดดีจุ๊บ เสร็จแล้วก็ได้กินขนมจ้ะ จากนั้นข้าวตอกก็ยืนเป็นนายแบบให้หม่ามี้ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ยามมื้อแลงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสาดแสงแบบนี้งามมากๆ เลยนะพี่ๆ เก็บมาฝากพี่ๆ แล้วป๊าป๊าก็พาสองแสบออกไปแล่นอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งสองแสบก็สนุกสนานมากเลยนะ ทั้งสาคูก็มักมากๆ เลยนะพี่ๆ พักยกแล่นไว้ก่อนนะพี่ๆ หนึ่งยกไปแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าขอมาสูบลมรถมอไซค์ก่อนนะ คือล้อหลังรถยางแบนมากๆ เลยนะ พอสองแสบกับหม่ามี้ขึ้นแค่นั้นแหละพี่ๆ เอ้ย รถแล่นบ่ออกเลยจ้ะ รถหนักมากๆ ก็คือรถมันยางแบนเนาะ มันก็เลยบิดบ่ไปไสมาไสเลย บิดก็บ่แล่นนะพี่ๆ ป๊าก็เลยต้องมาสูบลมแบบนี้ก่อนนะพี่ๆ เติมลมล้อหลังก่อนนะ บ่นั้นบ่ได้กลับบ้านแท้ๆ ส่วนข้าวตอกก็สงสัยแหละว่าป๊าเฮ็ดอีหยังก็เลยย่างมาเบิ่งนะ ถือว่าโชคดีมากๆ เลยนะพี่ๆ เพราะว่าเฮามีเครื่องสูบลมติดรถไว้ตลอดเวลาเลยนะ เวลาถ้ารถยางแบนอยู่หม่องใดแอนก็จะจอดแล้วก็สูบลมไปพร้อมเลยนะพี่ๆ คือเป็นอีหยังที่แบบโชคดี เพราะเฮาอะซัพพอร์ตหรือเฮาเตรียมการไว้ตลอดเวลานะพี่ๆ หลังจากนั้นข้าวตอกก็ย่างชมบรรยากาศแบบนี้แหละ พี่ๆ บ่ต้องสงสัยว่าสาคูไปใดนะ สาคูไปมุดอยู่ใต้ท้องรถนะ หม่องที่แอนเก็บอะไหล่นะ เห็นบ่ จากนั้นมันก็ย่างออกมาหาข้าวตอกเนี่ย บรรยากาศแบบนี้พากันมายืนเบิ่ง ส่วนข้าวตอกก็กินน้ำ พากันกินน้ำแบบเนี้ย ยามมื้อแลงแบบนี้อากาศมันเย็นมากๆ เลยนะพี่ๆ แล้วนักท่องเที่ยวก็หลายมากๆ ด้วย แอนพาให้เบิ่งนี่ บรรยากาศแบบนี้เลยนะพี่ๆ รอบๆ แบบนี้เลยนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆ เลยนะ ส่วนข้าวตอกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวโผล่อยู่แบบนี้แหละ จากนั้นป๊าก็เอาสาคูขึ้นรถเตรียมที่จะกลับบ้านไว้นะพี่ๆ เพราะว่าสาคูก็ขึ้นรถเองบ่ได้คือข้าวตอก คือป๊าต้องอุ้มน้องขึ้นรถเตรียมรอไว้ที่จะกลับบ้านนะพี่ๆ ส่วนไอ้แสบก็นั่งโกโก้ให้หม่ามี้ถ่ายรูปแบบนี้นะพี่ๆ ยามมื้อแลงแบบนี้บรรยากาศดีมากๆ เลยนะ นักท่องเที่ยวก็หลายบักคัก ว่าต่อไปเขาพากันมาเล่นว่าว มารับบรรยากาศเย็นๆ แบบนี้นะพี่ๆ ก่อนจะเอาข้าวตอกขึ้นรถนะพี่ๆ แอนต้องแกะเชือกที่แอนผูกไว้ให้ข้าวตอกแบบนี้ก่อนนะพี่ๆ แกะไป ส่วนข้าวตอกก็ย่างเบิ่งผู้นั้นไปผู้นี้มานะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเขามาบักหลาย ข้าวตอกก็เลยตื่นเต้น มื้อนี้เอาส่ำนี้ละ พบกันในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย